สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวเริ่มเดินเดินต่อ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศหกสี่ มาแบ่งปันกัน สูตรนี้นะคะเป็นสูตรสอง นะคะ สูตรหนึ่งของเรา หลุดนะคะเมื่องวดที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กัน ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มีคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะคะ ผู้คำนวณ ไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แต่กดหัวใจทุกคอมเมนต์และอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ และท่านผู้ใดนะคะ ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ มีความสำคัญต่อผู้คำนวณอย่างมากนะคะ ค่ะ ถ้าไม่มี เอฟ ซี นะคะ ผู้คำนวณก็ไม่รู้จะคำนวณให้ใครดูถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกๆท่าน มีอุปการะคุณกับผู้คำนวณทุกท่านเลย ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ผู้คำนวณไม่ได้ตอบในคอมเมนต์ แต่จะตอบตรงนี้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าผู้คำนวณ สนใจทุกคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามาทักทายกัน ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์นะคะ และกดแชร์ให้ผู้คำนวณด้วย แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลย อ่ะ เรามา ทำสูตรกันดีกว่านะคะ ท่านผู้ใดมีเวลาว่างนะคะ จะคำนวณพร้อมผู้คำนวณนะคะ เรามาเตรียมปากกาดินสอ เดี๋ยวเราจะบวกเลขไปด้วยกันนะคะ บวกหลายๆตัวเผื่อผู้คำนวณนะคะ <coughs> จะบวกผิด <coughs> อ่ะ เรามาเริ่ม บวกไปด้วยกันนะคะ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกหก ทานโทษผิดแล้ว <laughs> เอาใหม่ <coughs> สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกแล้วก็ใส่หกนะคะ หก บวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือหกและเจ็ด เลขที่ออกก็คือห้า หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหกล่าง มานะคะ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือแปดและเก้าเลขที่ออกก็คือหนึ่ง แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปดล่าง มานะคะ ถ้าผู้คำนวณนะคะ คำนวณคำนวณไปนะคะและเลข กระดาษนะคะอาจจะตกมุมกล้องนะคะต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ถ้าคลิปใดนะคะมีนะคะพอดีไปอ่านเจอคอมเมนต์นะคะแต่ก็เป็นเดือนแล้วแหละนะคะที่เห็นคอมเมนต์อันนั้น อ่ะต่อนะคะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกแปด เท่ากับสิบสาม ผิดแล้ว ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเก้า เท่ากับ ยี่สิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะ สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือสามและสี่ เลขที่ออกก็คือหนึ่ง สี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสี่ล่าง มานะคะ หก บวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์เท่ากับสิบห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือห้าและหก เลขที่ออกก็คือสี่ ห้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะห้าล่าง มานะคะ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือศูนย์และหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหนึ่งล่าง มานะคะ ต่อนะคะ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเท่ากับยี่สิบสองแล้วก็ใส่สองนะคะ สองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือสองและสามเลขที่ออกก็คือสอง เก้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ สองล่าง มานะคะ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสี่เท่ากับสิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือเจ็ดและแปด เลขที่ออกก็คือเจ็ด ศูนย์ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ เจ็ดล่าง มานะคะ ห้า บวกหกเท่ากับสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกแปดเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบหกแล้วก็สี่หกนะคะ หก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือหกและเจ็ด เลขที่ออกก็คือหก เก้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหกล่าง มานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศหกสี่เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขล่างนะคะสองสูตรสองนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวของเรานะคะเอาใหม่ เราได้เลขล่างนะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรสอง สองตัวมาหนึ่งตัวเริ่มเดินเดินต่อประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศหกสี่ ตัวเลขที่ได้ก็คือหนึ่งและสองเขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลแล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม พศหกสี่นี้ สำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรสองนะคะ ล่างสูตรสอง สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะ ได้คำนวณไว้ให้ ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ที่เราได้ลงสูตรนี้ลงไปนะคะ ชื่อสูตรของเราก็คือสูตรสองอ่ะ สูตรล่างสูตรสองนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวเริ่มเดิน เมื่อเขาเดินนะคะ ผู้คำนวณก็จึงนำมาอ่ะลงให้ท่านต่อในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ และก็ใช้ชื่อว่าสูตรสองล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวเริ่มเดินเดินต่อนะคะ เมื่อสูตรใดนะคะที่ต่อท้ายว่าเดินต่อสูตรนั้นเป็นสูตรที่เขากำลังเดินนะคะ อ่าแล้วเขาก็เดินเรื่อยมานะคะ จากกรกฎาก็มาหนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะคะ เมื่อหนึ่งสิงหาที่ผ่านมาที่เราได้ไว้ก็คือ หกและเจ็ดนะคะ เขาก็มาหกเก้า เมื่อเขาเดินต่อผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ และตัวเลขที่ได้ก็คือ หนึ่งและสอง เขาจะสามารถเดินต่อได้หรือไม่นะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแจงสูตรกันนะคะ <coughs> สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ได้สูตรนะคะ แต่ผู้ เชื่อว่า เอฟ ซี เก่าๆนะคะ จะได้สูตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแจงสูตรกันก่อนนะคะ ค่ะ สูตรนะคะ เราจะใช้หลักแสนบวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สอง และบวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่สอง เท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะ บวกหนึ่ง เท่ากับ x ตัวที่สอง เดี๋ยวเราดูตรงนี้นะคะ อ่าสำหรับที่ผู้ สูงอายุนะคะ สายตาไม่ค่อยดีเหมือนผู้คำนวณ หลักแสนนะคะก็คือเลขเก้านะคะ หลักพันก็คือเลขศูนย์นะคะ หน่วยหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขเจ็ดนะคะ หน่วยหลังครั้งที่สองก็คือเลขห้า เป็นที่มาของ เก้าศูนย์เจ็ดห้า นี่คือที่มาของสูตรนะคะ ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะ และพอมีเวลาว่างนะคะ ท่านก็ลองทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ ผิดถูกอย่างไรนะคะ ท้วงติงเข้ามาได้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้อ๋อสำหรับผู้ที่จะทวนสูตร อของผู้คำนวณนะคะ ขอให้ท่านนะคะนำสถิตินะคะ มาจากผลการออกถ่ายทอดสดนะคะ การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เวลาถ่ายทอดสด เอาตรงนั้นมานะคะ แล้วเราจะได้ตัวเลขตรงกัน จะได้ไม่มีข้อคัดง้าง โอเคนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ สิบหก สิงหาคม พศหกสี่ นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ